ดังใต้ร่มพระบารมี ธง พปปร แห่งองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ชนกาธิเบศรแห่งราชาครับ เจ้ากิ้งก่าน้อยดีครับ เออลงมากินเลยลูกลงมา ไม่มีใครทำอะไรเจ้าหรอกลงมาเลย อ่าไม่ได้เจอกันตั้งนานอ่ะ อยู่ดีสบายเนาะ เออวันนี้วันดีวันวิสาขะลงมาเที่ยว มาเลยลูกลงมาเลย โลกวันนี้เขาไม่ทำร้ายกัน เขาอยู่อย่างสันติ มาลงมา มาลงมาลูกลงมา เขาไม่ทำร้ายกันหรอก มามาลงมา มาลูกมาเออหวัดดีครับหวัดดีครับ เออหวัดดีหวัดดีโอ้ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ฮะ อยู่ดีสบายนะลูกนะ ดีครับ ดีครับมามาลงมาลูกลงมา มา มาลูกมา ดีครับ สวัสดีครับก่อน ดีครับ เออนะ วันนี้วันพระเขาไม่ทำร้ายใครหรอก ทุกคนเขามีศีลมีธรรมมีธรรมะในใจ แต่อย่าไปใกล้คนใจร้ายก็แล้วกันเด้อ เออเข้าใจ <laughs> รู้เรื่องนะเนี่ยรู้เรื่องนะมันเกิดมาใช้กรรมมันไม่ได้นะเนี่ย หมดเวรหมดกรรมก็ไป สู่ภพใหม่แล้วเนี่ย เกิดมาใช้กรรมนะลูก ทุกสรรพสัตว์ย่อมมีกรรมเป็นของตัวเอง